กลุ่มภูศิลป์แก้วผ้าบาติก จากครอบครัวโรงงานที่ต้องเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจในเมืองหลวง แต่ด้วยจิตใจที่เข้มแข็งและไม่ย่อท้อต่อโชคชะตา ธนวินสินทยมกับภรรยาคู่ชีวิต ได้ไปหันทำผ้าบาติกกับสถาบันฝึกอาชีพของรัฐบาล ซึ่งเริ่มต้นผลิตผลงานชิ้นเล็กๆ ขายในกลุ่มเพื่อนฝูงและขยายวงการ ไปสู่การรวมตัวกันเป็นกลุ่มภูศิลป์แก้วบาติกจังหวัดสระแก้ว ในการสร้างสรรค์ผลงานบนพื้นผ้าบาติก ด้วยลวดลายผีเสื้อน้ำตกปางสีดา และปราสาทสะเดาะก๊อกธม อันเป็นเอกลักษณ์ประจำจังหวัดสระแก้ว ส่งผลให้ผ้าบาติกของกลุ่มภูศิลป์แก้วบาติก กลายเป็นสินค้า OTOP ประจำจังหวัดสระแก้ว นอกจากนี้ กลุ่มภูศิลป์แก้วบาติก ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ของเยาวชนในหมู่บ้านเนินผาสุกและหมู่บ้านข้างเคียงในจังหวัดสระแก้ว สำหรับเยาวชนที่สนใจงานศิลปะบนพื้นผ้าบาติก ผลงานไทยทำ ไทยใช้ ไทยช่วยไทยเข้มแข็ง
ครั้งแรกเราก็ต้อง ตัดผ้า แล้วก็มาเขียนลายลงผืนผ้าใช่ไหมครับ แล้วก็เอามาขึง ใส่เฟรม แล้วก็มาต้มเทียนเขียนเทียนแล้วก็ระบายสี ระบายสีจบก็ สีแห้งก็เคลือบน้ำยา เคลือบซิลิเกตแห้งแล้วก็เราไปซักต้ม พร้อมที่จะตัดส่งขาย
ส่วนใหญ่เป็น
<laughs> มันไม่เหมือนใครตรงนี้ ถ้าเป็นลายเส้นเทียนอย่างเงี้ยมันจะเหมือนกันหมด ที่ไหนที่ไหนก็เขียนเหมือนกันหมดมันจะมองแล้วมันจะเหมือนกันไม่รู้ของใครเป็นของใคร ที่เรามาดัดแปลงเป็นเส้นดำตัวนี้ มันจะเด่นมาอีก อย่างหนึ่งจะไม่เหมือนใครครับลวดลายเป็นเราเจาะจงแต่ ภาคเราจังหวัดเรา เป็นต้นที่หนึ่งนะครับเป็นอันดับหนึ่ง เราเอามาดัดแปลงแบบว่าลายของจังหวัดเราอย่างเงี้ยมีอะไรบ้างเรามาดัดแปลงตรงนี้ไม่เหมือนภาคใต้เขา ภาคใต้เขาจะเป็นลายทะเลส่วนมากใช่ไหมครับ เป็นพวกลายทะเลเป็นลายเส้นอะไรเขาเนี่ย จะเป็น
แล้วของเราเป็นลายอะไรล่ะคะ
ส่วนมากจะเป็นลายผีเสื้อ
ช่วยอธิบายลายนิดนึง
ครับ ลายผีเสื้อ ลายน้ำตกปางสีดาและลายปราสาทสะดกกคลุมอะไรมันแล้วลายอื่นๆดอกไม้แล้วแต่เขาจะสั่ง แบบว่าคนที่เขามาสั่งใส่ลายนั้นลายนี้แล้วก็ทำให้ได้ลายดอกแก้วอะไรเนี่ย